สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับผม นี่ครับมาชมเจ้ายักษ์เชียงรายครับนะครับ สายพันธุ์เชียงรายเลือดร้อยนะครับผม ตัวผู้ประมาณโล 7นะครับ ตัวเมียโล 2นะครับ วันนี้ก็เราจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่า เลี้ยงหนูแล้วมันจะขายได้จริงไหมนะครับ เลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับ จะมีคนมาซื้อไหมนะครับ ก็หลักๆแล้วก็ดูก่อนนะครับ ว่าแถวบ้านเรามีคนนิยมกินหนูไหมนะครับ มีความนิยมกินหนูไหมนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ทางภาคอีสานนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ คนกินแน่นอนนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายครับทางอีสาน เพราะทางพี่น้องทางอีสานเรานิยมบริโภคเยอะครับ ทางอีสานเนาะ จองผมหลายร้อยโลไม่มีปัญญาไปส่งนะครับ ไม่มีหนูไปส่งให้นะครับ แต่ละฟาร์มอยากได้ฟาร์มละ100 โล200 โลอะไรเงี้ยครับ มันไม่มีส่งให้นะครับ นะครับ ก็ดูแถวละแวกบ้านเราว่าเขานิยมกินไหมอะไรเงี้ยครับ เนาะ นะครับ ถ้ามีคนกินแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ขายได้แน่นอนนะครับ แล้วเลี้ยง ประเด็นต่อมาก็คือว่า เลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับ ขายที่ไหนก็ตลาดง่ายๆ อันดับแรกก็ขายที่บ้านเราที่ฟาร์มเราก่อนนะครับ แล้วก็เขียนป้ายฟาร์มติดซะว่ามีหนูขายนะ มีหนูเนื้อขายนะ มีหนูพ่อแม่พันธุ์ขายนะนะครับ แล้วก็เลี้ยงขายแบบทั้งสองอย่างควบคู่กันไปนะครับ ถ้าหนูเนื้อนี่ก็มันขายมันก็จะได้กำไรน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่ากำไรน้อยหน่อยกว่าพ่อแม่พันธุ์อยู่แล้วนะครับ สังเกตดูได้ครับพ่อแม่พันธุ์นี่คนแข่งขันกันเยอะนะครับ ตลาดแข่งขันกันเยอะนะครับ แต่ละคนก็งัดกลเม็ดกลยุทธ์กันมาแข่งกันนะครับ มีทั้งทำได้จริงไม่ได้จริงก็มีนะครับ เพราะว่าหนูมันไม่มีบาร์โค้ดเนาะเราไม่รู้วันผลิตวันเกิดนะครับ ที่แท้จริงของเขาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ มีทั้งพวกมิจฉาชีพอะไรเงี้ยครับ หลอกขายหนูอะไรก็มีนะครับ ผมก็เคยเจอเคยโดนมาบ่อยนะครับ <laughs> สั่งหนูไม่ได้หนูก็มีนะครับนะผมนะครับ สั่งหนูบอกว่ามีหนูเยอะให้เอามาส่งหมดค่าน้ำมัน 7-8 พันไม่ส่งไม่ครบสักทีอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> นะครับ ก็นะครับ ก็คือตลาดหนูเนาะ นะครับ ตลาดง่ายสุดอีกอันหนึ่งก็ ถ้าเรา มีเวลาว่างก็ตามตลาดเช้าตลาดเย็นในหมู่บ้านเรานะครับ ตลาดนัด ตัวอำเภอ ตามตำบลอะไรของเราเนี่ยครับเนาะ ชำแหละขายวันละ5ตัว10ตัวอะไรเนี่ย นะครับ ถ้าขายหมูขายไปชำแหละไป10โล สัก10ตัว20ตัวถ้าไม่หมดเราก็มากลับมาแช่แข็งแช่ฟิตแล้วก็ไปขายต่อได้นะครับ อย่างผมก็แช่ฟิตไว้นะครับ ในตู้เย็นลูกค้าก็มาซื้อประจำนะครับ แต่บางคนก็เอา เป็นๆเอาไปชำแหละแล้วก็ เขาก็มาติดต่อเข้ามานะครับ มาเอาที่ฟาร์มไปขายนะครับผม นะครับ ถ้าเรายึดตลาดหนูเนื้อยังไงก็ไปรอดครับนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเลี้ยงอาหารที่ว่าโปรตีนสูง ที่ว่าจะหวังขายพันธุ์แพงๆอะไรเงี้ยครับ นะครับ ก็ถ้าขายไม่ได้ขายพันธุ์แพงๆไม่ได้มันจะลำบากเรานะครับ ว่าต้นทุนการเลี้ยงเรามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เลี้ยงแบบ ผสมผสานครับอาหารหมูบ้างนะครับ อาหารหมูบ้าง ข้าวโพดบ้างข้าวเปลือกบ้างหญ้าบ้างอะไรผสมผสานกันไปนะครับ เน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติเป็นหลักนะครับเนาะ ถ้าเราลดต้นทุนมากเท่าไหร่เราก็ได้กำไร จากการเลี้ยงหนูมากเพิ่มมากขึ้นนะครับนะผม นะครับ ถามว่ามันเลี้ยงยากไหมมันก็ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับนะครับผม ถ้าเรารู้หลัก จับจุดมันได้มันก็ไม่ยากละนะครับผม ก็สอบถามปรึกษากันได้ครับยินดีแชร์ประสบการณ์ ให้กันฟรีๆนะครับผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมนะครับผมก็ยินดีแชร์ประสบการณ์ให้นะครับผม นะครับ ผมส่งไปทั้ง เกาหลีนะครับหนูแปรรูปนะครับ ไปฝั่งลาวนะครับผม ที่มีลูกค้าติดต่อมานะครับจากฮ่องกงก็เคยติดต่อมา แต่หนูไม่มีส่งให้เขานะครับ เขาจะเอาตลอดแต่มันไม่มีหนูส่งให้เขานะครับ เคยส่งไปขาย ต่างแดนนะครับ ก็เลยไม่ได้ส่งก็เลยขายในชุมชน ขาย ในพื้นที่จังหวัดตัวเองนะครับ ยังไม่มีส่งไปไกลๆนะครับผมนะครับ ถ้ายึดตลาดหนูเนื้อยังไงก็อยู่รอดครับนะครับ เลี้ยงแบบลดต้นทุนยังไงก็ มีกำไรแน่นอนนะครับนะครับ เลี้ยงหนูไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ ถ้าเราตั้งใจทำนะครับผม นะครับ ก็ฝากติดตามฟาร์มเล็กๆจากเชียงรายไปด้วยนะครับฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายนะครับ ก็ฝากติดตาม ทั้งช่อง YouTube ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเนาะ แล้ว กด เพื่อเป็นกำลังใจ ก็จะได้แชร์ประสบการณ์ เอาไว้นะครับเนาะ ให้คน ที่สนใจนะเอาไว้เป็นแนวทางเอาไปใช้ ที่ฟาร์มของท่านนะครับเนาะ นะครับ อันไหนสิ่งไหนที่มีประโยชน์ก็ เก็บเอาไปใช้นะครับอันไหนที่มองว่ามันไม่มีประโยชน์มันไร้สาระก็โยนทิ้งไปนะครับผม ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ